สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังในช่วงที่โลกเรา ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะคะ ทั้งเศรษฐกิจการเมืองความขัดแย้งที่เราเห็นกันในข่าว
ครับ
หลายคนก็คงอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ ระเบียบโลกมันกำลังเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่า สหรัฐที่เคยเป็นมหาอำนาจหลักเนี่ยกำลังเจออะไรอยู่ แล้วจะมีใคร จะขึ้นมาแทนไหม
ครับ คำถามพวกนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการคุยกันวันนี้
ค่ะ ซึ่งเราก็จะมาเจาะลึกแนวคิดจากแหล่งข้อมูลสำคัญชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะดูกันที่แนวคิดของคุณเรย์ ดาลิโอ นักลงทุนที่หลายคนรู้จักดี ผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates แล้วก็หนังสือเล่มสำคัญของเขา The Changing World Order นะครับ
อ๋อ ค่ะ เล่มที่โด่งดังมาก
ครับ ซึ่งคุณดาลิโอเนี่ยเขาไม่ได้เขียนขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มาจากความกังวลส่วนตัวเลย ต่อสิ่งที่เขามองเห็นว่ามันกำลังก่อตัวขึ้น เขาเรียกว่าพายุที่สมบูรณ์แบบ หรือ a perfect storm
โหคำว่าพายุที่สมบูรณ์แบบฟังดู น่ากังวลเหมือนกันนะคะ มันคืออะไรคะ มีอะไรบ้างที่ทำให้เขามองเห็นสัญญาณอันตรายพร้อม ๆ กันขนาดนั้น
หลักๆ เลยคุณดาริโอชี้ไปที่ 3 ปัจจัยใหญ่ ๆ ครับ ที่เขามองว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างน่าเป็นห่วง ปัจจัยแรกเลยนะครับ คือระดับหนี้สินที่สูงมากๆ
หนี้สิน
ครับ การสร้างเงินหรือที่เราอาจจะเรียกว่าพิมพ์เงินเข้ามาในระบบเยอะมากของธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศเลย โดยเฉพาะสหรัฐ ก็เพื่อจะพยุงเศรษฐกิจ
ค่ะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ
ใช่ครับ ถึงมันจะช่วยแก้ปัญหาระยะสั้นได้บ้าง แต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยมันก็สร้างความเปราะบาง เหมือนเรากินยาแก้ปวดไปเรื่อยๆ แต่ตัวโรคจริง ๆ มันยังอยู่
อืม เข้าใจเลยค่ะ การแก้ปัญหาด้วยการสร้างหนี้เพิ่มนี่เอง แล้วปัจจัยที่ 2 คืออะไรคะ
ปัจจัยที่ 2 คือความขัดแย้งภายในประเทศที่รุนแรงขึ้นครับ
หมายถึงความแตกแยกเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ เราจะเห็นเลยว่าความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ทางสังคมมันกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็นำไปสู่ความแตกแยกทางการเมือง ความไม่พอใจของผู้คน การแบ่งขั้วที่มันชัดเจนมากๆ
ค่ะ ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันบั่นทอนประเทศจากข้างใน ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจแค่ไหนก็ตาม อย่างสหรัฐเองก็เห็นได้ชัด
ภาพนี้ค่อนข้างชัดนะคะ จากข่าวที่เราตามๆกันอยู่ มันกระทบความเชื่อมั่น ความเป็นปึกแผ่นจริง ๆ ด้วย แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะคะ อันที่ 3
ปัจจัยที่ 3 คือความขัดแย้งภายนอกครับ หรือก็คือการแข่งขันระหว่างประเทศ
อ๋อ การเมืองระหว่างประเทศ
ครับ ที่ชัดที่สุดในยุคนี้ก็คือการพังงาดขึ้นมาของมหาอำนาจใหม่ ซึ่งในที่นี้คุณดาริโอก็หมายถึงจีนนั่นเอง
ที่กำลังท้าทายสหรัฐ
ถูกต้องครับ ท้าทายในหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งการค้าเทคโนโลยี อิทธิพลในเวทีโลก ซึ่งประวัติศาสตร์มันบอกเรานะครับ ว่าช่วงเวลาแบบนี้แหละ ช่วงที่มหาอำนาจใหม่กำลังขึ้นมาท้าทายอำนาจเก่าเนี่ย มันเป็นช่วงที่ ค่อนข้างอันตราย มีความตึงเครียดสูง
โหพอรวม 3 ปัจจัยนี้เข้าด้วยกัน ทั้งหนี้ท่วม ความแตกแยกข้างใน แล้วก็ยังมีการแข่งขันดุเดือดข้างนอกอีก อืม ก็พอเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมคุณดาริโอถึงได้กังวล
ครับผม
แล้วเขาก็ไม่ได้แค่กังวลเฉยๆ แต่ลงไปศึกษาประวัติศาสตร์เลย
ใช่ครับ สุดยอดมากคือเขาย้อนไปดูข้อมูลกว่า 500 ปีเลยนะ
500 ปี
ครับ ดูการขึ้นการลงของจักรวรรดิมหาอำนาจต่างๆ ทั้งดัชอังกฤษ สเปน ฝรั่งเศส จีนสหรัฐ เยอะมาก แล้วเขาก็เจอว่า เฮ้ย สถานการณ์คล้ายๆ ปัจจุบันเนี่ย มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วไม่ใช่ครั้งแรก
อ๋อมี pattern
ใช่ครับ มันมีรูปแบบซ้ำๆ เขาเลยสังเคราะห์บทเรียนจากประวัติศาสตร์ออกมาเป็นโมเดลที่เรียกว่า The Big Cycle หรือวัฏจักรแห่งมหาอำนาจ
มาถึงหัวใจของเรื่องแล้วนะคะ The Big Cycle แสดงว่าเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ การมาทำความเข้าใจเจ้าวัฏจักรนี่แหละ เพื่อจะใช้มันเป็นเหมือนกรอบคิดหรือเป็นเลนส์มองโลก มองเหตุการณ์ต่างๆ ให้เห็นภาพใหญ่ขึ้น เชื่อมโยงกันมากขึ้น
ถูกต้องครับ เราจะมาดูกันว่า วัฏจักรนี้หน้าตามันเป็นยังไง มีกลไกอะไรขับเคลื่อน เพื่อให้เรามีเครื่องมือไปวิเคราะห์ ไปทำความเข้าใจโลกรอบตัวได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ตกใจไปกับข่าวรายวัน
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่อง The Big Cycle กันเลยค่ะ แนวคิดหลักๆ ของมันคืออะไรคะ พอจะอธิบายภาพรวมง่ายๆ ก่อนได้ไหมคะ
คุณดาริโอเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมากเลยครับ เขาบอกว่าวัฏจักรของมหาอำนาจเนี่ย มันคล้ายๆ กับวงจรชีวิตของคนเรานี่แหละ
อ๋อ เปรียบกับชีวิตคนเรา น่าสนใจค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าเหมือนกันยังไง
ลองนึกภาพตามนะครับ คนเราเนี่ยก็ต้องมีเกิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เติบโตเรียนรู้พัฒนาตัวเองแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงจุดสุดยอด คือช่วงที่แบบพีคสุด แข็งแกร่ง มีพลังมีความสามารถเต็มที่
วัยทำงาน วัยสร้างตัว
ประมาณนั้นครับ แต่พอผ่านจุดนั้นไปแล้ว มันก็จะค่อยๆ เข้าสู่ช่วงเสื่อมถอย
อืม
ร่างกายอาจจะไม่เหมือนเดิม ปรับตัวช้าลงบ้าง และสุดท้ายก็คือการจบสิ้น ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของชีวิต
ค่ะ เป็นวัฏจักร
วัฏจักรของมหาอำนาจก็คล้ายๆกันแบบนี้เลยครับ แต่สเกลมันใหญ่กว่า แล้วก็ใช้เวลายาวนานกว่ามาก
พอเห็นภาพตามเลยค่ะ เกิดโตรุ่งเรืองสุดๆ แล้วก็ค่อยๆลง แล้วในโมเดลของคุณดาริโอเขาแบ่งช่วงต่างๆ ของวัฏจักรนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ๆ เขาแบ่งหลักๆเป็น 3 ช่วงครับ คือช่วงรุ่งอรุณ The Rise ช่วงจุดสูงสุด The Top แล้วก็ช่วงขาลง The Decline
งั้นเราเริ่มที่ช่วงแรกก่อนเลยนะคะ ช่วงรุ่งอรุณหรือ The Rise จุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงคะ แล้วลักษณะสำคัญของช่วงนี้คืออะไร
ครับ ช่วงนี้มักจะก่อตัวขึ้นมาหลังจากมีความขัดแย้งใหญ่ ๆ จบลง หรือสงครามสิ้นสุด
อ๋อ หลังความวุ่นวาย
ใช่ครับ ผู้ชนะหรือผู้ที่ปรับตัวได้เก่งที่สุดในสภาวะใหม่ๆ เนี่ย ก็จะเริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่า ระเบียบโลกใหม่ New World Order ขึ้นมา
ค่ะ
ประเทศที่กำลังเข้าสู่ช่วงรุ่งอรุณแบบนี้ มักจะมีลักษณะเด่นๆ คือ มีการลงทุนด้านการศึกษาเยอะมาก มีผู้นำที่เก่ง มีวิสัยทัศน์ สังคมค่อนข้างสามัคคี คนขยัน มีวินัย มีวัฒนธรรมที่ส่งเสริมนวัตกรรมการทำงานหนัก
อืปัจจัยภายในสำคัญมาก
สำคัญสุดๆ ครับ เศรษฐกิจก็จะเริ่มโตเร็วมาก มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ความสามารถในการผลิตการแข่งขันจะสูงขึ้น
แสดงว่าการสร้างคนสร้างสังคมที่มีคุณภาพ คือฐานรากสำคัญเลยช่วงนี้ มีตัวอย่างไหมคะ ประเทศไหนบ้างที่ชัดเจนว่าเป็นช่วง The Rise
ตัวอย่างคลาสสิกที่เขาศึกษาเลยก็เช่น จักรวรรดิดัชศตวรรษที่ 17 โห รุ่งเรืองมากเรื่องการค้าทางทะเล นวัตกรรมทางการเงิน
ค่ะ
หรือจักรวรรดิอังกฤษในศตวรรษที่ 18 ถึง 19 ที่แผ่อิทธิพลไปทั่วโลก แล้วก็แน่นอนที่สุดคือสหรัฐอเมริกาหลังสงครามโลกครั้งที่ 2
อ๋อ ชัดเลยค่ะ
ครับ กลายเป็นผู้นำโลกชัดเจน ประเทศเหล่านี้มีลักษณะร่วมที่ว่ามาทั้งหมดในช่วงที่กำลังผงาดขึ้นมา
เป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความแข็งแกร่งจริง ๆ นะคะ แล้วพอผ่านช่วงรุ่งอรุณมาได้ ก็จะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าพีคสุดยุคทองสินะคะ
ใช่ครับ นั่นคือช่วงที่ 2 ช่วงจุดสูงสุด The Top อันนี้คือยุคที่มหาอำนาจนั้นๆ แข็งแกร่งที่สุดในแทบทุกมิติเลย การทหารเศรษฐกิจการค้า เทคโนโลยี วัฒนธรรม
ทุกด้านเลย
ครับ แล้วจุดสำคัญคือ สกุลเงินของประเทศนั้นจะกลายเป็นสกุลเงินสำรองของโลก Reserve Currency
อ๋อ อย่างเงินปอนด์สมัยก่อน หรือดอลลาร์ตอนนี้
ถูกต้องครับ เช่นเงินปอนด์สเตอร์ลิงในยุคอังกฤษ หรือดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบัน
การมีสกุลเงินตัวเองเป็น reserve currency นี่มันให้ข้อได้เปรียบเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ เหมือนทั้งโลกต้องใช้เงินเรา
มหาศาลเลยครับ ทำให้ประเทศนั้นกู้เงินได้ถูกกว่าใคร สามารถขาดดุลการค้าได้ง่ายขึ้นเยอะ เพราะทั่วโลกต้องการเงินสกุลนั้นอยู่แล้ว มันเป็นอภิสิทธิ์อย่างหนึ่งเลย
ค่ะ
ในช่วงนี้ประชาชนโดยรวมก็จะอยู่ดีกินดีขึ้น มั่งคั่งขึ้น สังคมดูเหมือนจะสงบสุข รุ่งเรืองไปหมด
ฟังดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยนะคะ แต่จากโมเดลวัฏจักรแสดงว่ามันต้องมีอะไรแฝงอยู่แน่ ๆ ใต้ความรุ่งเรืองนั้น คุณดาเลียวเขาชี้ให้เห็นความเสี่ยงอะไรบ้างคะในช่วง top นี้
นี่แหละครับจุดที่น่าสนใจมาก คือคุณดาริโอชี้ว่าไอ้ความสำเร็จความมั่งคั่งในช่วงจุดสูงสุดเนี่ย มันมักจะหว่านเมล็ดพันธุ์ของความเสื่อมเอาไว้เอง
อ้าว แล้วเหรอคะ ยังไงคะ
คือพอคนเราสุขสบาย คุ้นชินกับความมั่งคั่ง ก็อาจจะทำงานหนักน้อยลง เริ่มใช้จ่ายเกินตัวมากขึ้น ความสามารถในการแข่งขันก็อาจจะค่อยๆ ลดลง ประเทศก็อาจจะเริ่มก่อหนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะรักษามาตรฐานความเป็นอยู่เดิมไว้
อ๋อ เริ่มประมาท เริ่มใช้เกินตัว
ใช่ครับ และที่สำคัญมากๆ อีกอย่างคือ ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน มักจะกว้างขึ้นมากๆ ในช่วงนี้ ซึ่งมันก่อให้เกิดความตึงเครียดในสังคม ที่ตอนแรกอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็น
กลายเป็นว่าความสำเร็จก็อาจจะนำไปสู่ความประมาท ความเหลื่อมล้ำที่สูงขึ้นได้ เหมือนเป็นจุดเริ่มของรอยร้าวภายในนะคะ แล้วหลังจากนั้นวัฏจักรก็จะพาไปสู่ช่วงต่อไป
ใช่ครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงที่ 3 ช่วงขาลง the decline
สัญญาณของช่วงนี้คืออะไรคะ
สัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ คือปัญหาหนี้สินที่มันสะสมมาตั้งแต่ช่วงท็อปนั่นแหละครับ มันเริ่มกลายเป็นภาระหนักอึ้ง รัฐบาลอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับต่อเนื่อง จนต้องหันไปพึ่งการพิมพ์เงินของธนาคารกลางมากขึ้นเรื่อย
อ๋อ เพื่อเอามาใช้หนี้หรือกระตุ้นเศรษฐกิจ
ๆ ครับ แต่ผลที่ตามมาคือค่าเงินของสกุลนั้น มันก็จะลดลง เงินเฟ้ออาจจะสูงขึ้น ความเชื่อมั่นในสกุลเงินก็จะค่อยๆ หายไป
การพิมพ์เงินหรือ QE ที่เราได้ยินบ่อยๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ ก็อาจจะมองเป็นสัญญาณหนึ่งตามโมเดลนี้ได้
คุณดาลิโอมองว่าเป็นหนึ่งในสัญญาณที่สอดคล้องกันครับ ควบคู่ไปกับปัญหาหนี้ ก็คือปัญหาความขัดแย้งภายใน ที่มันเริ่มก่อตัวในช่วงจุดสูงสุดนะครับ พอมาถึงช่วงขาลงมันจะยิ่งรุนแรงชัดเจนขึ้น
ความแตกแยกต่างๆ
ใช่ครับ ความแตกแยกทางการเมือง การประท้วง ความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมในสังคม คนไม่ไว้ใจกัน สิ่งเหล่านี้มันกัดกร่อนประเทศจากข้างในเลย
แล้วปัจจัยภายนอกล่ะคะ ในช่วงที่มหาอำนาจเดิมกำลังดูมีปัญหาภายในเยอะแยะหนี้ก็เยอะ มันเปิดโอกาสให้คนอื่นไหมคะ
เปิดโอกาสเต็ม ๆ เลยครับ ในขณะที่มหาอำนาจเดิมกำลังอ่อนแอลง ก็จะมีมหาอำนาจใหม่ rising power ที่อาจจะกำลังอยู่ในช่วงรุ่งอรุณของตัวเอง
อ๋อ ที่กำลังสดใหม่ไฟแรง
ใช่ครับ มีหนี้น้อยกว่า คนขยันกว่า มีนวัตกรรมใหม่ๆกำลังโตเร็วมาก แล้วก็เริ่มที่จะท้าทายอำนาจเดิมในด้านต่างๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการค้าเทคโนโลยี และสุดท้ายอาจจะรวมถึงการทหารด้วย
ฟังดูแล้วการปะทะกันระหว่างมหาอำนาจเก่าที่อาจจะเริ่มล้ากับมหาอำนาจใหม่ที่กำลังพุ่งขึ้นมา มันเลี่ยงยากไหมคะ ในประวัติศาสตร์
จากข้อมูล 500 ปีที่คุณดาริโอศึกษามานะครับ การเปลี่ยนผ่านอำนาจในช่วงท้ายๆของช่วงขาลงเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับสงคราม หรือความขัดแย้งรุนแรงในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
โห สงครามเลย
ครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวตัดสินเลยว่า ใครจะเป็นคนกำหนดระเบียบโลกใหม่ และพอความขัดแย้งนั้นจบลง ผู้ชนะก็จะเริ่มสร้างระเบียบใหม่ วัฏจักรก็จะวนกลับไปสู่ช่วงรุ่งอรุณอีกครั้ง เป็นแบบนี้ซ้ำๆ
เห็นภาพวงจรชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพใกล้ตัวขึ้นอีกนิด ลองเปรียบเทียบกับวงจรธุรกิจอาจจะช่วยได้ไหมคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยครับ ลองนึกถึงบริษัทเทคโนโลยีในอดีต อย่างโนเกียจำได้ไหมครับ
อ๋อ จำได้ดีเลยค่ะ เคยเป็นเจ้าตลาดมือถือเลย
ใช่ครับ ครองตลาดทั่วโลกเลย นั่นคือช่วงจุดสูงสุดของเขา แต่พอ Apple เปิดตัว iPhone ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกไปเลย
ค่ะ
disrupt เลย โนเกียที่อาจจะเริ่มอุ้ยอ้ายไปแล้ว ปรับตัวไม่ทันก็เข้าสู่ช่วงขาลงอย่างเร็วเลย สูญเสียความสามารถในการแข่งขัน เสียตำแหน่งผู้นำไปในที่สุด
ชัดเจนเลยค่ะ ถึงบริบทกับสเกลจะต่างกันมาก แต่หลักการเรื่องการปรับตัว นวัตกรรม การรักษาความสามารถในการแข่งขัน หรือการไม่ประมาทตอนอยู่จุดสูงสุดเนี่ย มันเหมือนเป็นสัจธรรมที่ใช้ได้ทั้งกับบริษัทและประเทศเลยนะคะ
ใช่ครับ วัฏจักรของจักรวรรดิมันซับซ้อนกว่าใช้เวลานานกว่าก็จริง แต่แก่นของการขึ้นลงมันมีเหตุผลรองรับอยู่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ คุณดาลิโอเขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์วัด หรือเป็นตัวชี้วัดคะว่าตอนนี้ประเทศไหนอยู่ช่วงไหนของวัฏจักร เขามีเครื่องมืออะไรมาประเมินพลัง หรือสุขภาพของมหาอำนาจเหล่านี้
เขากำหนดสิ่งที่เรียกว่า ตัวชี้วัดความแข็งแกร่งของชาติ determinants of power ไว้ 8 ด้านหลักๆ ครับ
8 ด้าน
ครับ และเขาก็ใช้ข้อมูลตัวชี้วัดเหล่านี้ ย้อนหลังไปหลายร้อยปีเลยนะ เพื่อสร้างเป็นเหมือนดัชนี หรือ Health Index ที่สะท้อนสถานะของมหาอำนาจแต่ละแห่งในแต่ละยุค
มีอะไรบ้างคะ 8 ตัวชี้วัดนี้ การเข้าใจตรงนี้น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าเขาวิเคราะห์จากอะไรบ้าง
ได้ครับ ตัวแรกคือ 1. การศึกษา education ครับ อันนี้สำคัญมาก ไม่ใช่แค่อ่านออกเขียนได้นะ แต่หมายถึงคุณภาพการศึกษา การพัฒนาคนให้มีความรู้ ทักษะ ความคิดวิเคราะห์เป็นรากฐานเลย
ค่ะ พื้นฐานสำคัญ
2. นวัตกรรมและเทคโนโลยี Innovation and Technology ความสามารถในการคิดค้น พัฒนา เอาเทคโนโลยีใหม่ ๆ มาใช้ อันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญมากในยุคนี้
ค่ะ แข่งขันกันดุเดือด
3. ความสามารถในการแข่งขัน competitiveness อันนี้วัดจากหลายอย่าง ต้นทุนผลิต ประสิทธิภาพ โครงสร้างพื้นฐาน สภาพแวดล้อมทางธุรกิจอะไรพวกนี้ครับ
โดยรวม
4. ผลผลิตทางเศรษฐกิจ economic output GDP อันนี้ก็คือขนาดเศรษฐกิจโดยรวม สะท้อนกำลังซื้อกำลังผลิต อิทธิพลทางเศรษฐกิจ
ตัวเลขที่เราคุ้นเคย
ครับ 5. ส่วนแบ่งในตลาดโลก Share of World Trade การมีบทบาทในการค้าขายระหว่างประเทศมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ 6. ความแข็งแกร่งทางการทหาร military strength อันนี้ก็ยังสำคัญอยู่ ศักยภาพในการป้องกันประเทศ แสดงแสนยานุภาพ
ค่ะ การทหารก็ยังจำเป็น
7. พลังของศูนย์กลางทางการเงิน financial center strength การมีตลาดเงิน ตลาดทุนที่เป็นศูนย์กลางสำคัญของโลก อย่าง Wall Street หรือ London
อ๋อ มีผลต่อทิศทางเงินทุนโลก
ใช่ค่ะ และสุดท้าย 8 สถานะสกุลเงินสำรอง Reserve Currency Status ข้อนี้อย่างที่คุยกัน คุณดาลิโอให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลย เพราะมันมอบอำนาจทางการเงินมหาศาล
ครบเลยนะครับ 8 ด้าน เหมือนวัดค่าพลังของประเทศในมิติต่างๆ ที่ครอบคลุมมากเลย การที่คุณดาริโอรวบรวมข้อมูลย้อนหลัง 500 ปี แล้วทำเป็นกราฟออกมา คงทำให้เห็นภาพการขึ้นลงของจักรวรรดิต่างๆ ได้ชัดเจน เป็นรูปธรรมมากๆเลยนะครับ ใช่ครับ กราฟพวกนั้นมันโชว์ให้เห็นเลย ดัตช์ขึ้นมา peak แล้วลงยังไง อังกฤษขึ้นมาแทนที่ยังไง สหรัฐขึ้นมาถึงจุดสูงสุดตอนไหน แล้วก็แนวโน้มล่าสุดของจีนที่กำลังไต่ขึ้นมาเร็วมาก มันทำให้ The Big Cycle ไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ แต่เห็นเป็นข้อมูลจับต้องได้
เยี่ยมเลยค่ะ ทำให้เราเข้าใจกรอบการวิเคราะห์ของคุณดาลิโอได้ชัดเจนขึ้นมาก งั้นเราลองมาสรุปภาพรวมกันอีกครั้งนะคะ
ครับ โดยสรุปก็คือแนวคิด The Big Cycle ของคุณเรย์ ดาลิโอเนี่ย เขาเสนอว่าประวัติศาสตร์การขึ้นลงของมหาอำนาจ มันไม่ได้เกิดมั่วๆนะครับ แต่มันดำเนินไปตามแบบแผนหรือวัฏจักรที่คล้ายๆกัน ซึ่งมันถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยพื้นฐานที่วัดผลได้
ค่ะ ซึ่งการเข้าใจวัฏจักรนี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจเหตุและผลเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกได้ดีขึ้น
ครับผม
การมีกรอบคิดแบบนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ มันช่วยให้เราไม่มองเหตุการณ์ต่างๆ แยกส่วนกันไปหมด แต่เห็นความเชื่อมโยง เห็นแนวโน้มระยะยาว แล้วก็อาจจะช่วยตีความข่าวสารหรือสถานการณ์ปัจจุบัน อย่างเรื่องหนี้สิน ความขัดแย้งต่างๆ หรือการแข่งขันสหรัฐจีนเนี่ยได้อย่างมีมิติมากขึ้นว่า เออ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบที่ใหญ่กว่า ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์
ถูกต้องครับ มันเหมือนเรามีแผนที่หรือมีเข็มทิศ ช่วยให้เราพอจะประเมินได้ว่า เอ๊ะ เราอาจจะกำลังอยู่ตรงไหนของเส้นทาง แล้วอะไรอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อไป ไม่ใช่เพื่อทำนายอนาคตเป๊ะๆนะครับ แต่เพื่อทำความเข้าใจความเป็นไปได้ต่างๆ แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือ
การเข้าใจภาพใหญ่นี้อาจจะช่วยลดความรู้สึกสับสน หรือกังวลกับความผันผวนรายวันได้เหมือนกันนะคะ เพราะเห็นว่า เออ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของวงจรที่ใหญ่กว่า
มีส่วนช่วยได้ครับทำให้เรามองด้วยความเข้าใจมากขึ้น เราก็อาจจะช่วยให้เราตั้งคำถามที่ถูกต้องกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น
แน่นอนค่ะว่าการคุยกันวันนี้ก็เป็นแค่การแนะนำให้รู้จักกับกรอบแนวคิด The Big Cycle ที่มันซับซ้อนลึกซึ้งกว่านี้มาก แต่คำถามสำคัญที่คุณดาลิโอทิ้งไว้ และเราก็อยากจะชวนให้คิดตามกันต่อก็คือ
ครับ จากสัญญาณต่างๆ ที่เราเห็นในปัจจุบันเลย ทั้ง 3 ปัจจัยที่ก่อตัวเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบที่เราคุยกันตอนต้น แล้วก็ตัวชี้วัดทั้ง 8 ด้าน โดยเฉพาะเมื่อมองไปที่มหาอำนาจหลักๆ อย่างสหรัฐกับจีนเนี่ย เราอาจจะกำลังอยู่ในช่วงไหนของ The Big Cycle นี้กันแน่
เป็นคำถามใหญ่เลยนะคะ แล้วปัจจัยต่างๆ ที่คุณดาลิโอกังวล ทั้งหนี้สิน ความแตกแยกภายใน การแข่งขันภายนอก มันกำลังส่งสัญญาณบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางอนาคตบ้าง ถ้าเรามองผ่านเลนส์ของโมเดลนี้
และสุดท้ายครับคำถามที่อาจจะใกล้ตัวเราเข้ามาอีกนิด ก็คือ การทำความเข้าใจวัฏจักรแห่งมหาอำนาจที่มันดูเหมือนจะเกิดขึ้นซ้ำๆในประวัติศาสตร์เนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อมุมมองที่เรามีต่อโลก ต่อการเมือง เศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งส่งผลต่อการตัดสินใจในเรื่องส่วนตัว การลงทุน การวางแผนชีวิตของเราเองได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปขบคิดต่อยอดได้อีกเยอะเลยค่ะ ซึ่งเราอาจจะได้กลับมาเจาะลึกในรายละเอียดกันอีกในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ